ถ้ากำลังมองหารถ 7 ที่นั่งอยู่นะครับ ต้องการรถปีใหม่ๆนะครับ ในราคา 300,000 กว่าบาทจะต้องไม่พลาด กับ Sienta 1.5V ตัวรถคันนี้เป็นปี 2017 นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 368,000 บาท สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ จ่ายต่อเดือนสบายๆ 6,457 บาท ใครที่ต้องการคันนี้มั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่สภาพเดิมสวย ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน อย่างแน่นอนครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ มีรอยสะเก็ดหินกระเด็นเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ ก่อนส่งมอบเดี๋ยวผมเก็บงานสีให้ครับ ตัวรถเป็นสีขาวสีสวยแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Sienta คันนี้ ออกรถกับผมนะครับ ประกันภัยทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะครับ และมีของแถมต่างๆ อีกมากมายหลายรายการมากๆครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ มาในโทนสีดำตัดกันกับสีน้ำตาลนะครับ เป็นเบาะหนังนะฮะสวยๆแบบนี้รถเป็นเกียร์อัตโนมัติพวงมาลัย multifunction ปุ่มกด push start แล้วนะครับ ออปชั่นความสะดวกสบายให้มาครบครันจริงๆครับ ประตูสไลด์ซ้ายขวาทั้งสองด้านนะครับสำหรับ Sienta คันนี้คนที่ต้องการความคุ้มค่าราคาถูก คุณก็จะได้เป็นเจ้าของรถที่สภาพเดิมสวย ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนอย่างแน่นอนครับ และสำหรับใครที่ต้องการรถ 7 ที่นั่งในราคาถูกๆ คันนี้นะครับ ทักเข้ามาคุยกัน ผมมีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมให้ครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อม ซื้อกับผม นิเวศ ปีตะกุล